สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเขาสู่ช่องรูไม่สายทุ่ง่องอีสานดันที่นะครับทั้ง youtube แล้วก็เฟนบุนะครับในช่วงเย็นเย็นวันนี้นะครับใส่บรรยากาศที่ป้าขึ้นนะครับแต่ว่าฝนมาตกตอกนะครับฝากขึ้นนี้จะเสียงฝาห้องนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาตัดต้นม้อนนะครับครับนี่ครับเครื่องมือนะครับในการตัดต้นม้อนนะครับเป็นเครื่องมือที่ทุ่นแรงนะครับ ให้พีนうう right road, ata, ่นงได้เบิ้งคันนึงแล้วนะครับตัวนี้นะครับแลกด้ยังดีนะครับเงานสุดแลกนะครับตัวนี้ครับพีพน้นงพิธีครับดีว่าทุนแลกดันดีนะครับบางบางเจ้าก็ติดสื่อมาเนี่ยนะครับเราก็บาทละสองร้อก็บาทนะครับเมื่อมีตัวนี้นะครับพอถ้ามาทุนแลกเขาได้เขาก็ส่งใส่กํกำลังนะครับใส่็จกำลัง ตัดแรงเยอะครับอันนี้มันก็มีตัวน,นี้คอยพักนะครับเอาออกแขงน้อยนี่มันก็ดขาดแล้วนะครับเดี๋ยวผม,มีสาธิตให้เบิ่งนะครับว่ามันคุ้นแรงได้ขนาดไหนนะครับออกแขงน้อยเดียวก็ได้หรอกครับนนง่ายๆนะครับ นี่บางเจ้าเฟ้นกับใส่เรือนะครับใส่เรือธนูนะครับมาตัดบางคนกับใส่ไอ้ไก่ตัดกิงนะครับที่ใส่มือเดียวกดนะครับกูอันนี้นี่ตรงใส่กำลังหลายครับแล้วกับบางเจ้ากับแท่นอันเล็กๆนะครับเป็นกระถายแบบนี้แหละแรีว่าตรงใส่กำลังนะครับตรงใส่พอมบือแข็งแล้วครับดันลงไปนะครับถึงทีตัดได้นะครับอันนี้ต้นในต้นม้วนนี่ในขนาดที่กระตัดได้ครับ ขนาดนี้นะครับตัดได้สบายเลยนะครับตัวนี้ด้ะะราคา600บาทนะครับเป็นสื้อม้ามันปีทะแลาวนะครับผมรู้ว่าตอนนี้าราคาเท่าไหร่สามารถใส่ในการตัดนี่ครับตัือว่าอุปกาเป็นยางมากเลยครับในการตัดนวอนะครับตัดมาหลายป่าแล้วนะครับหลายหลายร,รอบแล้วนะครับปีท่แล้วกัหลายรอบป,ปีนี้หนาสิตัดก็ตามกว่า สองเทือนะครับเทเอแรกติดตัดไปเรียบสภาะนะครับรอบที่สองเนี่ยสิงหารมสซิงหากันย้ายเดือนหนานะครับอีกกันหนึ่งนะครับที่ได้ตัดแต่งกิ่งทั้งหมดเลยนะครับดูว่าคุ้มค่าคุ้มค่าเป็นคุ้มค่ารงเขาได้ครบประหยัดเวลาเขาได้เห็นงั้นแป๊บเดียวเขากะตัดม้วนได้หลายนะครับมากันเลยครับรอกผูหยิบเจ้าขอบหนึ่งครับว่าคิดทนขนาดใดเขาขนาดเล็นะครับ ูกแห้งแคเราเดียวกับๆๆๆครับคับเลคบครับลเลงมือเลยสบายเลยนะครับเลงมือเลงเลย,บเลเยสบายเลยนะครับตามรเาเนี่ยคับคับเลยๆๆๆๆๆครับ นเกิดถ้มาหอดพอนกัน นะครับสามซีกอน,นะครับใส่เวลาแป๊บเดียวนะครับในการตัดนะครับนี่นะ่ะประมาณซี่ระจักรก้าวเดือนพกเดือนนะครับม้อนนะครับตีมาตัดเนี่ยเพราะว่าตัวนี้คือยยาอ้อยสองสามเทือ่เราครับประมาณปะ่ปะจักก้วสามเทือ่แต่เรายังไม่ทันเก็บนะครับคือไม่เก็บเลยนะนเก็บเราตัดตัดออกไป เพราะว่ามันเตียึ้นมานะครับตัวนี้มันจะติเป็นงานน้อยครับทิ้งาหน่อยขึ้นมาเตรียมนะครับเป็นม้อนแหนงหรือเป็นม้อนแหนงนะครับเย็ดยากเลยตัดออกไปนะครับจะยาวไปเรื่อยๆนะครับยาวไปเรื่อยวงซี่เมตดใสเราครับซี่เมตรเนี่ยถ้าเอาไวปนะครับนี่ยมันจะแบบเจาะไม่คว้ากับยึดยากเพราะตาดแล้วเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะครับ เดือนนึงก็เก็บไปแล้วครับช่วงหนาฝนแบบนี้จำเป็นต้องตัดนะครับทีละสองรอบสามรอบก็ได้ครับสามรอบก็ได้ถ้าเป็นมันตัดนะครับสามรอบที่เดือนตัดหนึงครับเก็บม้อนใบใบใหญ่นะครับใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับเก็บง่ายทำม้อนเหนียงม้อนเหนียงก็ต้องมาลนรีรีออกเก็บง่ายทำม้อนใบก็ลีปดโคดโดก็เรียบร้อยนะครับเลยเ็นเดือนอะไรทีงแล้ว จังไดก็ฝากพี่น้อง้อนะครับฝากพี่น้องไว้นักออกอกอกใจนะครับฝากติดตามส่องกลุ่มไอสายทุ่งแล้วก็อีสานไน้ดีนะครับทั้งยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กแล้วก็อย่าลืมกดดุกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่กับผมนะครับอัดคลิปใหม่ให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วก็ฝากติดตามคลิปเก่าที่ผมได้อัพโหลดเร็บไปแล้วนะครับ เราราก็หนีพี่น้องบ๊ายบายนะครับพบก,กันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ